สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับกลุ่มสาระภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้คุณครูจะนำเสนอ นิทานอีสปหนึ่งเรื่องนะคะ นิทานอีสปที่จะนำเสนอต่อไปนี้เป็นเรื่อง หมาป่ากับลูกแกะนะคะ หมาป่า ก็อาศัยอยู่ในป่านะคะ ก็เห็นลูกแกะตัวหนึ่ง กำลังเดิน เล็มหญ้ามาเรื่อยๆ รู้สึกกระหายน้ำ ก็กำลังจะ หาน้ำดื่มในลำธาร หมาป่าเห็นลูกแกะ เดินมา ก็นึกอยากจะกินลูกแกะ ก็เลยเข้าไปถามลูกแกะว่า ทำไม เจ้าจึงทำ น้ำ ในลำธารนี้ให้ขุ่น ลูกแกะตอบว่า ข้าจะทำขุ่นได้อย่างไรละท่าน ในเมื่อท่านอยู่ด้านบน ข้าอยู่ด้านล่าง น้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ หมาป่าได้ยินดังนั้น ก็จนด้วยคำตอบของลูกแกะ ก็เลยพูดต่อไปว่า อ๋อ เมื่อปีกลายเนี่ย เจ้ามาด่าข้า ลูกแกะก็เลยตอบไปว่า เมื่อปีกลายนี้ ข้ายังไม่ได้เกิดด้วยซ้ำ ข้ายังอยู่ในท้องแม่ข้าเลย หมาป่าก็จนด้วยคำตอบอีก ก็เลยหาเรื่องพูดต่อไปว่า อ๋อข้านึกได้แล้ว พ่อของเจ้าไง พ่อของเจ้า เป็นคนที่มาด่าข้ามาว่าข้า เมื่อพูดจบ ลูกแกะไม่ทันได้ตอบอะไร หมาป่านึก ลูกแกะ มันต้องแก้ตัวได้อีกแน่เลย ซึ่งไม่มีเหตุผลพอที่ หมาป่าเนี่ยจะกินลูกแกะได้เลย เมื่อหมาป่านึกได้ดังนั้น ก็ไม่รอคำตอบของลูกแกะ ก็กระโดดเข้าขย่ำลูกแกะ ทำให้ลูกแกะถึงแก่ความตาย นะคะ ทีนี้จากเรื่องนิทานอีสปหมาป่ากับลูกแกะ นักเรียนคง เคยจำสิ่งที่คุณครูพูดไว้ได้ว่า นิทานอีสปเนี่ย เป็นนิทานที่เกิดจากนายอีสป เป็นผู้เขียนขึ้น นะคะ จะใช้ตัวละครเป็นสัตว์เพราะไม่ต้องอ้างอิงหรือพาดพิงถึงใครนะคะ ทีนี้มาดูนะคะ คุณครูก็จะมีแบบฝึก จากการฟังนิทานเรื่องนี้ ว่านักเรียนจะตอบได้หรือไม่เรามาดูกันนะคะ สาระสำคัญของเรื่องนะคะ คุณครูก็จะ ถามนักเรียนเป็นข้อๆหรือขึ้นให้นักเรียนเป็นข้อๆเพื่อง่ายในการทำความเข้าใจสาระสำคัญก็คือเนื้อหาที่สำคัญของเรื่องนี้ เป็นอะไรบ้างเป็นอย่างไรบ้างนะคะนักเรียนลองตอบดูนะคะ เรื่อง ที่นักเรียนฟังไปเมื่อตะกี้ คือเรื่องอะไรคะ ลองคิดดูนะคะ หมาป่ากับลูกแกะนักเรียนตอบถูกไหมคะ ตรงกับคำถาม ที่ครูขึ้นไว้หรือเปล่า ต่อไปนะคะ ตัวละคร นักเรียน คิดว่าในเรื่องนี้มีตัวละคร เป็นอะไรบ้าง ตัวละครก็คือตัวเอกของเรื่องนะคะ นักเรียนลองคิดดูลองตอบดูนะคะ คำตอบนะคะ 1หมาป่า 2ลูกแกะ นะคะ ต่อไปค่ะสาระสำคัญของเรื่องที่นักเรียนควรจะตอบได้ สถานที่นะคะ นักเรียนลองตอบดูนะคะสถานที่ ที่ไหนเอ่ย คำตอบนะคะ เป็นป่า แล้วก็ลำธารนะคะ เราสามารถตอบได้ สถานที่ได้หลายๆสถานที่ มีอะไรบ้างเราก็บอกได้หมดนะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องตอบแค่อย่างเดียวนะคะ สาระสำคัญต่อไปนะคะปัญหาของเรื่องหมาป่ากับลูกแกะเนี่ย เกิดจากอะไร นักเรียนลองคิดดูนะคะ คำตอบค่ะ หมาป่าอยากกินลูกแกะ และในทางกลับกันถ้าหมาป่าไม่อยากกินลูกแกะ เรื่องนี้ก็คงจะ ไม่เกิดขึ้นใช่ไหมคะ ฉะนั้นปัญหาของเรื่องนี้เกิดจากหมาป่าอยากกินลูกแกะนะคะ สาระสำคัญต่อไปนะคะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เรื่องนี้สอนอะไรให้เรา นะคะเรื่องนี้สอนอะไรให้เราลองคิดดูนะคะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ก็คือข้อคิดของเรื่องนี้นั่นเอง เขาสอนอะไรให้เรา ลองตอบดูนะคะ คำตอบค่ะ อย่าเข้าใกล้คนพาลเพราะคนพาลไม่มีเหตุผล ก็เหมือนกับ หมาป่ากับลูกแกะที่ลูกแกะเดินเข้าไปเข้าใกล้หมาป่าและหมาป่าก็ หาเรื่องถามโน่นถามนี่ถามนั่น จนลูกแกะเนี่ยถึงจะตอบเป็นเหตุเป็นผลให้ได้ก็ตาม คนพาลก็ย่อมพาลอยู่นั่นเอง นะคะ อันนี้เอาไปใช้กับ ชีวิตประจำวันของนักเรียนได้นะคะ นักเรียนก็ลองวิเคราะห์ดูว่า บุคคลประเภทใด ที่มีลักษณะเดียวกับหมาป่า ในเรื่องหมาป่ากับลูกแกะ เราก็ควรจะต้อง หลีกให้ไกลเพื่อตัวเราจะได้ไม่เป็นอันตรายนะคะวันนี้ก็ขอจบเรื่อง หมาป่ากับลูกแกะไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่ ในเรื่องต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ